เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ได้มอบเงินอุดหนุนโครงการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้างครูเพื่อการเรียนการสอนและทดแทนอัตราที่ขาดแคลน โดยมีนายอุดมไกรวัฒนุสรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมด้วยนายอภิชาติโพธนอม นายจอมหงเวียงจันทร์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร และนายปุณรัตน์บริสุทธิ์นฤดม รองปลัดอบจสมุทรสาคร รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมกันมอบให้กับผู้อำนวยการ ผู้บริหารส่วนศึกษา คณะครูอาจารย์ของสถานศึกษา ห้า สังกัด ที่ได้รับเงินอุดหนุนครูอัตราจ้างในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการจัดมอบเงินสนับสนุนในครั้งนี้ได้แบ่งออกเป็น สอง โครงการ คือ หนึ่ง โครงการจ้างครูทดแทนอัตราที่ขาดแคลน ประกอบด้วย โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาครจำนวน เก้า โรงเรียน สิบแปด อัตรา เป็นจำนวนเงิน สองล้านแปดแสนสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท กับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรสาคร สมุทรสงคราม จำนวน สอง โรงเรียน แปด อัตรา เป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท และ สอง นะคะ โครงการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา จ้างครูเพื่อการจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษา ประกอบด้วย วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร สี่สิบ อัตรา เป็นจำนวนเงิน หกล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาท วิทยาลัยการอาชีวะบ้านแพ้ว สิบ อัตรา เป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท และวิทยาลัยประมงสมุทรสาคร สอง อัตรา เป็นจำนวนเงิน สามแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท รวมทั้งสิ้น สิบสองล้านสองแสนสองหมื่นหกพัน บาท